やばいやばい
พี่หลวงก็ไปสะกิดแขนจิ้มจิ้ม เธอ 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 พี่อะ พี่อะ ชอบรถแบบเนี้ย ชอบรถแบบเนี้ย พี่อยากได้รถแบบนี้สักคันหนึ่ง เธอแนะนำพี่หน่อยสิ เธอแนะนำพี่หน่อยสิ อีคนนั้นน่ะ อีคนนั้นน่ะ ขออภัยสุภาพสตรี ขออภัย ขออภัย อีคนนั้นน่ะ หันมาบอกเซลแมนผู้หญิงอีกคนนึง อ่ะ ไปดูแลเขาหน่อยเธอ ไปดูแลเขาหน่อย ทำเหมือนรำคาญน่ะ สะบัดสะบิ้งรำคาญมันน่ะ เราก็ มึง อีนี่ อีนี่ มึง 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 พี่หลวงก็เลยแบบ แค้นในใจว่ะ ยังไงวะ ก็เลยคุยกับไอ้น้องคนนั้นก็มาแนะนำ พี่คะ รถคันนี้เป็นรถนำเข้านะคะ รุ่นนี้เจ็ดที่นั่งค่ะ สะดวกสบายนะคะ เกียร์ระบบออโต้ เป็นเกียร์สปอร์ตค่ะ มีแบบนี้แบบนั้นนะคะ อ่ะ พี่รู้แล้ว รถมันเป็นยังไง พี่รู้แล้วน้อง ถ้าพี่ซื้อน้องจะได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่ ถ้าพี่ซื้อน้องจะได้คอมมิชชั่นเท่าไหร่ หนูเพิ่งเป็นเด็กฝึกหัดค่ะพี่ แต่ถ้าพี่อุดหนุนหนูก็จะได้เครดิตเทิร์นโปรค่ะ
จากวันนี้
หนูได้เครดิตเทิร์นโปรนะคะ อ่ะ พี่เอาคันนี้น้อง มันบอกคันนี้ไม่ได้ค่ะพี่
ให้จดจำไว้
ถ้าพี่จะเอา
ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน คือเพื่อนตาย
เป็นนายใหญ่เหรอ เห็นนะครับเนาะ เขาบอกจะยกหมูดีเป็นนายใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้นะ ช่องนี้มีประโยชน์มากต่อสังคมนะครับ Life is the beautiful นะครับนะ โอ้ Life is beautiful นะครับ นะครับ ข้างขวา ข้างขวาสวยกว่าข้างซ้ายนะครับนะ เพราะว่าข้างซ้ายโดนผัวต่อยมาตาปามเขียวอยู่นะครับ นะครับ ตอนนี้นะข้างขวาสวยกว่า <laughs> นะ หน่วยปลายพญาไทยนะครับเนาะ ช่องน้องใหม่นะครับ <laughs> ว่ายน้ำอีกนะครับ มันก็อวดรวยจริงๆ นะครับ เห็นไหม โอ้โห เนี่ยก็จะซื้อรถนะ เห็นไหม รถที่มีอยู่น่ะนะครับ ลุงมงคลคาดว่าน่าจะซื้อสดไปแล้วนะครับ รถที่มีอยู่นั่นน่ะ รถตู้นะครับ ราคาล้านกว่า จะเอาให้คนติดตามไว้ใช้กัน ว้า อิ๊ว นะครับนะ เห็นไหม สมน้ำหน้า FC นะครับ เอา เดี๋ยว เดี๋ยวป้า คือป้าจะใช้นะครับ เดี๋ยวนี้เขาคุย เขาพูดคล่องกว่าเราอีก เดี๋ยวจะสอนจระเข้ว่ายน้ำอีกนะครับ โอ้ย แตงโมพารวยนะครับ นะครับ เห็นไหม โอ้โห เนี่ยก็จะซื้อรถนะ เห็นไหม เหมือนกับที่เขาตั้งว่าอวดรวยนะครับ มันก็อวดรวยจริงๆ นะครับ เห็นไหม โอ้โห เนี่ยก็จะซื้อ เหมือนกับที่เขาตั้งว่าอวดรวยนะครับ มันก็อวดรวยจริงๆ นะ เห็นไหม
ครับ ส่งแป้งมาให้ ไม่ใช่ส่งแค่กระปุกเดียวนะ FC ที่เขาส่งมาให้ผมก็ไม่รู้จักชื่อเขานะ เขาส่งมาให้นี่ทีละสามสี่กระปุกอะ เออ ผมว่าแม่งใช้ยันลูกผมเลยอะ ถ้ามีเมียนะ ถ้ามีเมียก็ใช้ยันลูกอะ คือส่งมาส่งมาในกะว่าแบบให้ทาแป้งแม่งบ่นทุกวันอะ <laughs> ประชาชนเลย อย่ามาหาโกหกคนเลย เออ จริงๆ แล้วผมบันทึกเสียงไว้นะ FC ทุกๆ ครั้งที่ผมโทรหา คือผมก็ต้องเซฟตัวเอง ผมต้องเซฟตัวเองเพราะอะไร เออ เพราะมันมีคนหาเรื่องไง เสียงไม่อยู่ นี่มันก็แสงจ้า คือใครโทรมา เราตั้งบันทึกเสียงไว้อัตโนมัติ เข้าใจป่ะ เออ ผมจะว่า โทรศัพท์ผม FC แล้วก็ผู้ที่ไม่ประสงค์ดีที่โทรมาสายเข้าปั๊บ มันจะมีโปรแกรมบันทึกอัตโนมัติเลยนะ ใครโทรมายินดีก็โอเค แต่ถ้าใครโทรมาไม่ดีอ่ะ มันก็จะบันทึกเสียง ผมจะบอกให้เลยว่า อยู่ในโทรศัพท์เครื่องเนี้ยนะครับ มันจะมีแอปพลิเคชันที่สามารถ
เจ้าจังมานั่ง